สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมา รีวิวไก่ต้มน้ำปลาขอสูตรของ แม่อีพิมนะคะ หรือพิมมี่พายค่ะ อันนี้เราแกะกล่องแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยค่ะ โอ้ ทุกคนแพ็กเกจเข้ามาอย่างดีเลยนะคะ แพ็กเกจเข้ามาอย่างดีมากๆเลยค่ะ เขาใส่ กันเลอะกันกระแทกกันแตกมาด้วยนะคะทุกคน แพ็กเกจเขาถือว่ามาดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะดูข้างในนะคะ มาลุ้นกันค่ะทุกคนมาลุ้นกัน ลุ้นกันค่ะลุ้นกันแต่แตนแตน เอ๊ทุกคน แต่แต่หนึ่งสองสามนานไง ตัวไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะทุกคนกำลังดีเลยค่ะ นี่แหละค่ะไก่ต้มน้ำปลาสูตรแม่อีพิมนะคะของพิมมี่พายค่ะทุกคนน่ากินไหมคะทุกคน นี่ค่ะตัวหนึ่งนะคะน่ากินไหม น่ากินไหมคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเราก็รีวิวให้ดูเสร็จแล้วนะคะ ถือว่าแพ็กเกจแล้วก็ อืมกลิ่นยังหอมอยู่เลยค่ะทุกคน สุดยอดมากๆเลยค่ะโอเคค่ะทุกคนโอเคค่ะเยี่ยมเยี่ยมค่ะทุกคน โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ไก่ต้มน้ำปลา แม่อีพิมเด้อจ้าสูตรเด็ด นุ่มนุ่มทุกคนเนื้อเปื่อยลุ่ยเลยจ้าเดี๋ยวเราสิมาลองชิมรสชาติเด้อจ้าบัดนี้จ้า มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้จ้า เนื้อเปื่อยเปื่อยทุกคน ไก่อีแม่พิมพ์เนื้อเปื่อยมาก ดูดีทุกคนดูดูเดี๋ยวเราจะให้ดูนะเนื้อเปื่อยแบบลุ่ยเลยค่ะดู <laughs> ขาหลุดเลยทุกคนกระดูกลุ่ยเลย เนื้อเปื่อยแบบเปื่อยมากๆเลยค่ะทุกคน เราก็จะใส่น้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูว่ามันเป็นจังได มันที่แซ่บบอ อุ้ย มาค่ะทุกคน อืม อร่อย